พฤติกรรมอะไรบ้างที่เสี่ยงต่อการเกิดมีเพศสัมพันธ์ นะพฤติกรรมเสี่ยงอะไรบ้าง เสี่ยงอะไรบ้างเลขที่หนึ่งค่ะ พฤติกรรมเสี่ยงอะไรบ้าง ที่ทำให้เกิด มีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้น เข้าใจคำว่าเพศสัมพันธ์ไหมคะ เข้าใจเนาะ
อยู่ในห้องกันสองคนครับ
อยู่ในห้องกันสองคน ระหว่าง
คู่รักครับ
คู่รัก
คู่รักอยู่ในห้องกันสองคนครับ
คู่รักถ้าไม่ใช่คู่รักนี่อยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
เอาเอาเร็วขยายความให้ชัดๆหน่อย อยู่ด้วยกันสองคนต้องเป็นคู่รักกันไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะอยู่ในห้องสองคน นั่งไงคะ
ระหว่าง
ระหว่าง
คนหนึ่งคนกับคนอีกหนึ่งคนครับ
อะไรนะคะ
เพศชายกับเพศหญิงอยู่ด้วยกันในห้อง
เอออธิบายเนาะระหว่างชายกับหญิงอยู่ในห้องกันสองคนนี่คือพฤติกรรมเสี่ยงใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ
สองคน ใช่
ใช่จำเป็นไหมจะต้องบอกว่าเป็นเวลากลางวันกลางคืนพักเที่ยงตอนเช้า
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือน
งั้น
เหมือน เออเซเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็เช่นกันถ้าชายหญิงอยู่ด้วยกันตามลำพังสองต่อสอง ในห้อง เป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจจะมี
ไม่ เพศสัมพันธ์เพศ
เพศสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะเอาปรบมือกับเพื่อนค่ะ คนต่อไปขอเลขที่ ห้า ขอเลขที่ สิบสอง สิบสอง พฤติกรรมเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง
ผู้หญิงให้ผู้ชายจับมือถือแขน
ผู้หญิงให้ผู้ชายจับมือถือแขน จูงไปไหนไปด้วยเพราะว่ากลัวหกล้ม ใช่ไหมคะ ช่วยเราหน่อยสิเราเรากลัวเรากลัวหินก้อนนั้นน่ะ เรากลัวจะพลาดไปเหยียบแล้วล้ม ใช่ไหมคะ อ้าวปรบมือกับเพื่อนค่ะ ต่อไปขอเลขที่ สิบค่ะ ไม่อยู่ในห้องสองต่อสองไม่ให้จับมือถือแขน เสียงนะเนี่ยเสียงนะเนี่ย เสียงนะเนี่ย เสียงนะเนี่ย
ไม่เดินด้วยกันครับ
ไม่เดินด้วยกัน เดินด้วยกันก็มีก็ไม่ได้เหรอได้ไหม ไม่ได้อะเดินด้วยกันก็ไม่ได้เพราะเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงอ้าวปรบมือกันให้เพื่อนค่ะ เดินด้วยกันไม่ได้ converse ทางใครทางมัน อ้าวต่อไปขอเลขที่ ยี่สิบ ไทยกระซิบแว่วๆว่ายี่สิบ
ไม่จูบปากกันครับ
พฤติกรรมเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง เสี่ยงอันนั้นนะมันเสี่ยงไปแล้ว พฤติกรรมเสี่ยงไม่อยู่สองต่อสองในที่ ในที่ลับตาคนหรือในห้องถูกไหมคะ ไม่จับมือถือแขน ไม่เดินด้วยกัน ไม่ ไฟแรงแล้วคั่วจนไหม้แล้ว
ไม่อยู่ ไม่อยู่ริมน้ำกันสองต่อสอง
ไม่อยู่ริมน้ำถ้างั้นก็ไปอยู่ริมภูเขาได้สิ ใช่ไหมงั้นก็อยู่โคนต้นไม้ก็ได้อะสิ ใช่ไหม ไม่อยู่ริมน้ำอยู่บนเรือก็ได้ถ้างั้นอ่าไม่อยู่แล้วริมน้ำ ใช่ไหมคะอ่าไม่อยู่ริมน้ำด้วยกัน
ต่อสอง
สองต่อสองใครกับใครลูก
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้ชายกับผู้หญิงอ่าปรบมือกับเพื่อนค่ะ มีใครจะช่วยตอบอีกไหมคะยังมีอีกมากมายเลยมีไหมคะ อ่ะเชิญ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 
ไม่ดื่มสุราค่ะ
ไม่ดื่มสุรา ดื่มแล้วเป็นยังไงลูก
ถ้าเกิดผู้หญิงเพศหญิงกับเพศชายดื่มไปเที่ยวด้วยกันแล้วดื่มสุราจะทำให้เกิด เกิดอารมณ์อะค่ะ
เกิดอารมณ์โมโหวีนแตก คือถ้าไปเที่ยวด้วยกันแล้วดื่มสุราเนี่ยทำให้เราไม่มี
ไม่มีสติค่ะ
ไม่มีสติใช่ไหมคะบางครั้งเหตุการณ์หรือบรรยากาศพาไปเราควบคุมสติไม่ได้ก็จะอาจทำให้เรา มีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะคะเอาปรบมือกับเพื่อนค่ะ มีอีกไหมคะมีไหมคะเมื่อสักครู่ยกมือฉายไฟกันหลายคน
ไม่แต่งตัวเย้ายวนฝ่ายตรงข้ามค่ะ
เออไม่แต่งตัว
เย้ายวนฝ่ายตรงข้ามค่ะ
มันแต่งยังไงไอ้เย้ายวน แต่งยังไงคะลูกเย้ายวน
แต่งแต่งตัวโป๊อะค่ะ
แต่งตัวโป๊ไม่ควรแต่ง กายยั่วยุอารมณ์เพศ
ชาย
ตรงข้าม นักเรียนมีหลายคนนะคะเอาผมให้เพื่อนก่อน ที่ครูบอกว่าเพศตรงข้ามหมายถึงสมมติว่าเราเป็นผู้หญิงถูกไหมคะเราควรแต่งกายแบบไหนลูก มิดชิดปิดถึงคอแขนยาวขายาวใช่ไหมคะแต่งกายมิดชิดเพศตรงข้ามเป็นไงคะก็จะไม่เกิด อารมณ์ในทางตรงข้ามถ้าเป็นผู้ชายล่ะ ผู้ชายเอ้าแต่งกายแบบไหน เธออย่ามายั่วยุอารมณ์ครูนะ แล้วแต่งกายแบบไหน มิดชิดไหม เออมิดชิดเหมือนกันผู้ชายก็ควรแต่งกายให้มิดชิดอย่าแต่งกายยั่วอารมณ์เพศ ตรงข้ามตรงข้ามผู้ชายก็ตรงข้ามกับเพศหญิงเพศหญิงก็ตรงข้ามกับเพศชายเดี๋ยวนี้โลกเราเป็นไงคะ วิปริตถูกไหมวิปริตไหม ไม่ใช่ผู้หญิงเท่านั้นที่ถูกข่มขืน กระทำชำเราแต่ในทางตรงข้ามเคยมีข่าวไหมผู้ชายโดนข่มขืนเคยมีไหม อืมแสดงว่าผู้ชายคนนั้นแต่งกายยั่วยุเพศตรงข้าม ใช่หรือไม่ อ้าวยังมีอีกไหมยังมีเหตุการณ์พฤติกรรมเสี่ยงอีกไหมลูกยังมีอีกมากมายถ้านักเรียนได้ดูข่าวโฆษณา เคยดูโฆษณาไหมผู้หญิงกับผู้ชายสองคนเดินไปด้วยกัน เออ เขาโฆษณาว่าอย่างไรอ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทุกคนดูคุณครูขอให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติได้ไหม อ้าวได้เดี๋ยวก่อนนะนึกก่อนตัวละครมีกี่ตัว เอ๊ะทำไมคุณครูดูมีห้า ตกลงมีกี่คน ห้าคนห้าคนถูกไหมคะห้าคนมีผู้หญิงกี่คน เอ๊ะนักเรียนตกคณิตศาสตร์นะเนี่ย มีผู้หญิงกี่คน สี่มีผู้ชายหนึ่งคน อ้าวใครจะแสดงบทบาทสมมติได้ดูได้กฤษณะไม่ได้ดูกฤษณะบอกเขาไม่ได้ดูเอาผู้ชายใครดูนัชนนท์ดูใช่ไหมลูก เอาเมื่อสักครู่นี้มีบอกว่าคนดู มีใครดู ผู้ชายมีไหม เอาถ้าไม่มีเดี๋ยวครูแสดงเองนะเอา มีไหมเอาผู้หญิงตรงนี้ลุกขึ้นมาค่ะสี่คน มาเร็ว สี่คนเอาคนที่ดูมาแล้วเดี๋ยวมีรางวัลรางวัล สี่คนเอาไม่ได้ดูเลย เมื่อกี้นี่เสียงดังฟังชัดพอให้นำเสนอลืมหมดเอาไม่เป็นไรนักเรียนไม่กล้าแสดงออกไม่เป็นไรค่ะคะแนนได้ศูนย์หมด เอาฟังทั้งนั้นครูจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ มีกี่คนนะ ครูเฉลียวช่วยด้วยค่ะ มีห้าคนผู้หญิงสี่คนผู้ชาย หนึ่งคนอ่าผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้เขาก็จะเดินมาด้วยกันถูกไหมคะ อ้าวผู้ชายพูดกับผู้หญิงว่า ไปเที่ยวทะเลกันไหม ผู้หญิงตอบว่า ผู้หญิงก็ไม่ได้พูดอะไรเอาผู้ชายพูดไงต่อคะ เธอไม่รักเราเหรอนะผู้ชายบอกว่าเธอไม่รักเราเหรอผู้หญิงตอบว่าไงผู้หญิงตอบไหม ผู้หญิงตอบว่ารักสิอ่าต่อจากนั้น ก็จะมีผู้หญิงนะผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นะคนที่หนึ่งก่อนลอยหน้ามา ผู้หญิงคนนั้น ท้องอ่าผู้หญิงคนนั้นท้องนะผู้หญิงคนท้องพูดว่า อย่าไปเชื่อ ดูสิเนี่ย ท้องแล้วยังไม่เห็นไม่ยอมรับเลยใช่ไหมคะพอได้แล้วก็ทิ้งตอนนี้อ๋อทันที ใช่ไหมอ้าวผู้หญิงคนที่สองก็ลอยหน้ามาพูดว่า พอเขาได้เราแล้วเขาก็เบื่อไม่สนใจใยดีเราใช่ไหมคะ อ้าวพอคนที่สามหน้าผู้หญิงคนที่สามก็ลอยมาอีกบอกว่า ดูสิเนี่ยปล่อยให้เลี้ยงลูกอยู่ คนเดียว อ้าวแล้วผู้หญิงกับผู้ชายที่เดินมาด้วยกันผู้หญิงคนนั้นตอบว่าอย่างไรลูก ไม่ตอบแต่มีคำสุดท้ายหนึ่งคำที่พูดว่า
เรื่องเพศคิดให้ยาว
อะไรคะเขาพูดว่าเพศสัมพันธ์ไม่ใช่การพิสูจน์ ความรักใช่หรือไม่ อย่างนี้ลองกลับไปดูนะหาโฆษณานี้ดูนะเขาบอกว่าเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เครื่องพิสูจน์ความรัก ไม่ใช่เครื่องพิสูจน์ความรักเพราะนั้นถ้าเรารักกับ ใครก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องจบลงที่การ มีเพศสัมพันธ์เข้าใจไหมคะ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเรียนเรื่อง เพศศึกษานะคะเอาพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงของเราว่ามีอะไรบ้างนะจากการที่นักเรียนบอกคุณครูว่าไม่เดินจูงมือ